สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอเปลี่ยนชื่อเชลซีเป็นขยันดราม่า เอฟ ซี นะครับ มาทุกวัน วันนี้ไม่จบเป็น สอง ประเด็นใหญ่ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดด้วยนะครับ แล้วก็มี Kai Havertz ให้สัมภาษณ์ปกป้องมิไฮโลมูดริกนะครับ เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นปัจจุบันตอนนี้นะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจาก Kodcool Perfume กันเลยครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวัน ไปจัดที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ Shopee มี Lazada มีเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็ม มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นเลยครับ Dior Chanel Jo Malone มีหมดเลยนะครับ น้ำหอมออกกำลังกายทำงานไปหาสาวๆมีหมด เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วย แล้วก็ใครที่สั่งใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาท ลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มีโค้ดส่วนลดค่าส่งด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับ Kodcool Perfume นั่นเองนะครับ ฝากบ้านชีสเค้กเขาใหญ่รีสอร์ทด้วยนะครับ ที่พักสไตล์มินิมอล มีดาดฟ้าให้นั่งชิลๆนะฮะ สั่งหมูกระทะมาทานได้ เห็นวิวเขาใหญ่ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ พร้อมสระว่ายน้ำรวมเป็นสระเกลือสะอาดบริการดุจญาติมิตร เหมือนคุณมาพักบ้านตัวเองเลยนะ ราคามิตรภาพเจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกัน สนใจ inbox ไปที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ หรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง หนึ่ง แปด สาม สาม แปด เบอร์เดียวเท่านั้น หรือว่าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับ บรรยากาศสวยงามน่าไปเที่ยวจริงๆสำหรับบ้านชีสเค้กเขาใหญ่รีสอร์ทนะครับ แล้วก็ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีด้วยครับ ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันเลยนะครับ รวมไปถึงยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม แก้ถ่ายท้องผูกขับลมแก้ท้องอืด อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สี่ ปีนะครับ ทักไปสั่งซื้อสั่งครบ หนึ่งพันห้าร้อย ลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศถ้ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่ดราม่าแรกนะครับ โอ้โห มาแบบไม่หยุดหย่อน ผมถึงบอกไงว่า ช่องปีเตอร์โบ๊ทเนี่ยข่าวดราม่ามันเยอะ ผมอยากทำข่าวแบบเชิงบวก ข่าวซื้อขายอะไรก็ได้ เออ มีมาให้หน่อยนะครับ ช่วงนี้มีแต่ข่าวดราม่า เมื่อวานก็ดราม่าเรื่อง Financial Fair Play วันนี้มีสองเรื่องนะครับ เอาอันแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสี่ยหมีนะครับ สื่อดังทุกสำนักรายงานตรงกันนะครับว่ามีเอกสารลับหลุดออกมาที่เป็นหลักฐานนะครับว่าโรมัน อับราโมวิชนะครับ อดีตเจ้าของเชลซีเนี่ยนะ คอยควบคุมสโมสรวิเทสอาร์เนมในฮอลแลนด์เป็นเวลาหลายปีนะครับ ตอนนั้นก็เป็นเจ้าของเชลซีด้วย แล้วก็กึ่งกึ่งเป็นเจ้าของวิเทสอาร์เนมด้วยจากเอกสารที่เขาแฉออกมา แล้วก็เชลซีเนี่ยมีการส่งนักเตะดาวรุ่งไปยืมตัวที่นั่นหลายคน เบ็ดเสร็จแล้ว ยี่สิบเก้า คนนะครับ แล้วก็คนที่ดังที่สุดเนี่ย คงหนีไม่พ้นคนนี้ครับ เมสันเมาท์นะครับ ที่ก็ไปยืมตัวกับวิเทสอาร์เนมเช่นกัน เอกสารนี้หลุดมาจาก ที บี ไอ เจ ครับ แล้วก็ส่งต่อไปให้ The Guardian สื่ออังกฤษอีกที ทำให้เห็นว่าเสี่ยหมีเหมือนจะแอบ Take over Vitesse เมื่อปี สองพันสิบ โดยตัวเองเป็นเจ้าของก็จริงแต่ชื่อเนี่ยไม่ใช่ชื่อเขานะครับ ให้เป็นชื่อเจ้าของปัจจุบันยังทำหน้าที่ต่อไป แล้วก็มีการจ่ายเงินลงทุนไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านยูโรนะครับสำหรับการดำเนินงานของทีม อย่างไรก็ตามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย วีเทสเขาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ไปแล้วนะครับ บอกว่าเฮ้ยเสี่ยหมีไม่ใช่เจ้าของทีมนะ เราแค่ความสัมพันธ์ดีเยี่ยมกับเชลซีเฉยๆ จนเป็นสโมสรพันธมิตรกัน ทั้งนี้ครับ พอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ย โอ้โหนะครับ คนที่แบบ ชอบกระแนะกระแหนชอบแซะสโมสรของเราเนี่ย โอ้มากันเพียบเลยต่างประเทศนี่มากันเพียบเลยแบบว่ารอซ้ำอยากเห็นทีมแบบโดนแบบตอนคว่ำบาตรอารมณ์พวกนี้มากันเพียบนะครับ ก็ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเสี่ยหมีแอบเป็นเจ้าของสองสโมสรจริงเชลซีมันควรต้องโดนลงโทษแล้วหรือเปล่านะครับ เออ มันต้องโดนแล้วไหมเนี่ยมันผิดกฎอะไรต่างๆมากมายนะครับ ต้องโดนลงโทษแล้ว แต่ ทาง The Times นะครับ สื่อดังของอังกฤษ confirm ครับว่า ถึงจะเป็นประเด็นใหญ่ ถึงจะเป็นที่โดนสอบสวนนะครับ น่าจะมีการสอบสวนกันด้วย ถึงจะเป็นประเด็นดราม่า แต่ไม่น่าจะส่งผลต่อสถานะเชลซีปัจจุบัน ย้ำว่าไม่น่านะ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าจุดยืนฝั่งท็อตโบลี่เนี่ยแจ้งว่าไอ้เรื่องที่วีเทสอาร์เนมเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าของโคกันเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์กับเจ้าของคนก่อนนะไม่เกี่ยวกับปัจจุบัน นอกจากนี้ทางยูฟ่าก็ไม่น่าจะมาตรวจสอบด้วยนะครับเพราะว่าเชลซีกับวีเทสอาร์เนมไม่ได้เล่นในรายการเดียวกันนะครับแล้วก็แม้จะโดนกล่าวหานะครับว่ามีอยู่ฤดูกาลหนึ่งที่วีเทสเนี่ยเกือบจะได้ไปเล่น ยู ซี แอล เสี่ยหมีสั่งเบรกไม่ให้เสริมทัพเพราะกลัวเดี๋ยวไปเล่น ยู ซี แอล เหมือนกันเดี๋ยวผิดกฎเจอกันในรายการเดียวนะครับซึ่งมันมีประเด็นนี้ออกมาแต่เรื่องนี้คนใกล้ตัวเสี่ยหมีเนี่ยปฏิเสธไปแล้วนะครับว่าไม่เป็นความจริงทำให้คาดว่าเชลซีจะรอดจากเรื่องนี้ไปได้นะครับอารมณ์เหมือนกับเป็นดราม่าจากแฟนทีมอื่นที่อยากจะแซะเรานะครับแต่สื่อก็ confirm ว่า เอฟเฟกต์ไม่น่าจะมีอะไรนะครับซึ่งถ้ามันจะมีมันก็ต้องเป็นของยูฟ่าแต่ยูฟ่าก็มองว่าเชลซีกับวิเทสไม่เคยลงเล่นในรายการเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็หาเรื่องมาฟ้องร้องหาเรื่องมาลงโทษเชลซีก็ ยากหน่อยนะครับไม่ได้เชิงว่าเป็นการทับซ้อนเพราะว่าไม่ได้เล่นในรายการเดียวกันคือเขาไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามแบบคนเดียวเป็นเจ้าของสโมสรหลายทีมนะแต่ถ้าลงแข่งรายการเดียวที่ผ่านมากฎมันห้ามนะครับเพียงแต่หลังจากนี้ทางอเล็กซานเดอร์เซเฟรินประธานยูฟ่าคนปัจจุบันเนี่ยเหมือนเขาจะพยายามผ่อนปรนนะแล้วถ้าเกิดผ่อนปรนขึ้นมาเมื่อไหร่ไอไอเดีย multi-club ที่ท็อตโบลี่อยากจะทำแบบกลุ่มเครือเรดบูลเนี่ยแบบเครือซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปเนี่ยมันน่าจะง่ายยิ่งขึ้นก็เดี๋ยวจับตามองต่อจากนี้ไปอ่ะอันนี้เป็นประเด็นดราม่าเรื่องแรกจากแฟนบอลทีมอื่นที่อยากให้เราโดนลงโทษนะฮะทีนี้ครับไปดูประเด็นดราม่าจากพวกพ้องเรากันเองนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสนาม อันนี้เหมือนจะ เหมือนจะหนักกว่านะครับ เอ่อ เป็นรายงานจาก Henry Winter นะครับ นักข่าวดังของ The Times นะครับ ช่วงนี้ The Times เขา top form นะ พวกข่าวการงงการเงินข่าวเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะฮะ เขาบอกว่าแฟนบอลเชลซีที่อังกฤษนะครับกำลังกังวลว่าท็อดโบลี่จะตัดสินใจไปซื้อที่ดินย่านอื่น แล้วก็สร้างสแตมฟอร์ดบริดจ์ตรงนั้น ซึ่งมันจะห่างจากปัจจุบันที่ตั้งอยู่ทำให้เตรียมส่งคำร้องไปยังสโมสรครับว่าไม่ต้องการให้เชลซีใช้ทางเลือกนี้ อันที่จริงเนี่ยเปอร์เซ็นต์มากสุดที่เชลซีจะทำนะ คือทุบที่เก่าและสร้างใหม่นะครับ แต่บอร์ดบริหารเชลซีก็ยังไม่ได้ตัดโอกาสจะไปซื้อที่ดินย่านเอิร์ลคอร์ตนะฮะ แล้วก็สร้างใหม่ที่อื่นแทนเลย ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามีแฟนบอลคนสำคัญรายหนึ่งของสโมสรเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อครับบอกว่า ถ้าโบลี่เลือกย้ายสนามไปอยู่ที่อื่นนะ เราจะประท้วงสโมสรเหมือนตอนที่เคยประท้วงเรื่องซูเปอร์ลีกเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท็อดโบลี่ต้องทำให้มั่นใจว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์จะอยู่บนพื้นที่เดิม เพราะว่าตอนนี้ สิบสาม สโมสรในลอนดอนมีแค่เชลซีทีมเดียวที่ยังไม่เคยย้ายสนามไปไหน รายงานบอกว่าจริงๆโบลี่ก็ไม่ได้อยากไปซื้อที่ดินอื่นหรอกครับ แต่ว่าด้วยพื้นที่จำกัดปัจจุบันเนี่ยถ้าทุบสร้างใหม่มันกินเวลานาน ต้องไปเช่าสนามอื่นเล่น สี่ ปีนะครับ ขณะที่การซื้อที่ดินอื่นเนี่ยมันไม่ต้องมาเสียเวลาทุบเป็นปีครับ คือซื้อเสร็จสร้างตรงนั้นได้เลยไง มันอาจจะแค่ สอง ปีคุณได้ใช้สนามใหม่แล้ว แล้วก็ระหว่างที่สร้างสนามใหม่คุณก็เตะสแตมฟอร์ดบริดจ์ปัจจุบันไปแทนก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไร ซึ่งถ้าทำเสร็จเร็วเมื่อไหร่มันจะยิ่งดี เพราะว่า ไอ้ค่าสร้างสนามเนี่ยไม่นับรวมในกฎ Financial Fair Play นะ แต่เงินรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นจากสนามใหม่ทั้งความจุมากขึ้นนะฮะ สปอนเซอร์มากขึ้นจัดอีเวนต์ได้แข่งกีฬาอื่นๆเพิ่มเติมได้เนี่ย อันนี้มันส่งผลต่อรายได้เชลซีทางตรง คือสร้างสนามใหม่ ถ้าคุณรวยคุณมีทุนจริงๆอ่ะไม่กระทบ Financial Fair Play มีแต่บวกด้วยซ้ำนะครับ แต่มันเป็นทุนของสโมสรแทนมากกว่า ซึ่งโบลี่ทำสัญญาเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องลงทุนกับเชลซี ลงทุนซื้อขายไปแล้วนะครับ เหลือลงทุนกับเรื่องสนามใหม่นั่นแหละ ซึ่งแฟนบอลต่างประเทศก็เหมือนจะไม่อยากให้ย้ายสถานที่นะครับ อยากให้อยู่ที่เดิมนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้นะครับ จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกันเองภายในเนี่ย อันที่จริงมัน มันเข้าใจสองมุมเลยนะ คือในมุมแฟนบอลท้องถิ่นเนี่ยย้ำนะ เขาย้ำคำว่ามรดกเยอะมาก คือจริงๆเขามีสัมภาษณ์หลายคนแต่ผมหยิบมาคนหนึ่งที่พูดชัดที่สุดนะฮะ คำว่ามรดกเขาย้ำเยอะมาก แล้วเขาก็เหมือนกับอยากให้เป็นทีมลอนดอนทีมเดียวที่เล่นพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไม่เคยย้ายสนามเนี่ย ซึ่งเอ่อเขาอยากให้สร้างสนามใหม่นะ แต่เป็นการทุบที่เก่าและสร้างที่เดิมมากกว่านะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คำว่ามรดกคำว่าท้องถิ่นอะไรพวกนี้ เราเราเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึง ซึ่งเราก็ไม่ผิดนะ อย่างตอนซูเปอร์ลีกเนี่ย แฟนบอลบ้านเราก็คือแบบ ห้าสิบห้าสิบ เลย บางคนก็แบบไม่อยากให้เข้าร่วม แต่บางคนก็มองว่ายูฟ่าเนี่ย โอ้โห เอา เอาเปรียบเรื่องรายได้นะครับ กระจายรายได้สู่ทีมใหญ่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ย คือบ้านเรานี่คือแบบ ห้าสิบห้าสิบ เลย เสียงแตกเลยนะครับ แต่ที่อังกฤษเนี่ยมันไม่เสียงแตกครับ ที่อังกฤษตอนซูเปอร์ลีกเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคัดค้าน ผมถึงบอกว่า ไอ้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคำว่ามรดก เกี่ยวกับว่าท้องถิ่นพวกเนี้ย บางทีเราเราแนวคิดอาจจะไม่ได้เหมือนคนที่เขาอยู่ทุ่งจริงๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีใครผิดนะ มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน อันนี้คือมองในมุมของแฟนบอลเขาก็ไม่ได้อยากให้ย้ายสถานที่ แต่ถ้ามองอีกมุมนึง มุมสโมสรเนี่ย คือเขาก็เพิ่งมาเทคโอเวอร์ทีมอ่ะ จะให้ใช้สแตมฟอร์ดบริดจ์ปัจจุบันแค่ปีสองปี แล้วก็ต้องไปเช่าที่อื่นสี่ปีเนี่ย มันก็นานเหมือนกันนะ แล้วก็การทุบสร้างที่เก่าเนี่ย ข้อเสียก็คือต่อให้คุณซื้อที่ดินเพิ่มมาได้อีกเล็กน้อยเนี่ย มันก็ยังลำบากต่องานก่อสร้างอยู่ดี เผลอๆจะกินเวลาเกินสี่ปีด้วย เพราะว่ารอบเชลซีตรงตึกเต็มไปหมด มี ทางรถไฟสองจุดด้วยนะครับ มันต่างกับการซื้อที่ใหม่เนี่ย พอซื้อที่ใหม่สถานที่ความกว้างมันมากกว่าเดิมเนี่ย มันใส่ไอเดียใส่เทคโนโลยีได้เต็มที่เลย แล้วเอาจริงๆผมไปเช็คมาเนี่ยนะครับ สแตมฟอร์ดบริดจ์ปัจจุบันกับที่ดินย่านเอิร์ลคอร์ตที่เชลซีคิดจะซื้อเนี่ย มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับ มันนั่งรถไม่กี่นาที ถ้าถ้ารถไม่ติดนะ ไม่กี่นาทีก็ก็ถึงแล้วครับ ผมเลยมองว่า ผมก็พอเข้าใจมุมมุมท็อดด์โบลี่เหมือนกันนะครับ คือจริงๆ ถ้าถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ทุบสร้างใหม่ที่เก่ายังเป็นเต็งหนึ่ง แต่เขาบอกว่าการซื้อที่ดินอื่น มันก็มองข้ามไม่ได้ คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีของการทุบสร้างที่ที่เดิมมันก็ได้ความขลัง ได้ความคลาสสิก แฟนบอลที่นู่นไม่ต้องเดินทางเพิ่มเติมด้วยก็สามารถมาชมเกมง่าย นะครับ แต่ข้อเสียก็เหมือนที่บอกไป มันเพิ่มความจุได้แหละ ด้วยการซื้อที่ดินเพิ่ม แต่มันก็ไม่ได้เพิ่มมาแบบโอ้โหมากมายมหาศาลขนาดนั้น ข่าวจากแมตช์เราถึงบอกว่าวางเอาไว้ความจุขั้นต่ำคือ ห้าหมื่นห้าพัน ไง ขั้นต่ำนะ ห้าหมื่นห้าพัน ไม่รู้ว่าจะได้มากกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบที่ดินกว้างๆ แล้วสร้างใหม่หมดเนี่ย หกหมื่น ผมว่าน่าจะสบาย แต่ถ้าเกิดที่เดิมเนี่ยมันขั้นต่ำ ห้าหมื่นห้าพัน ซึ่งต้องรอลุ้นกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นประเด็นดราม่าจากฝั่งอังกฤษนะครับ มีทั้งของคนที่มาหาเรื่องเรา แล้วก็มีของเราที่พยายามจะประท้วงท็อดด์โบลี่เขาขู่เลยนะว่าถ้าทำถ้าซื้อที่ดินอื่น เดี๋ยวโดนประท้วงแน่ แต่ผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าอยากให้แฟนบอลที่นู่นเคารพเสียงส่วนใหญ่ด้วย เพราะว่าการจะย้ายสถานที่เนี่ยมันต้องไปถามกลุ่มเจ้าของสนามที่เรียกว่า Chelsea Pitch Owner นะครับ ซึ่งถ้าจะย้ายสถานที่ต้องมีการโหวตต้องคะแนนเสียงส่วนใหญ่สักประมาณ เจ็ดสิบ ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะย้ายได้ ถ้าคะแนนโหวต ซี พี โอ เนี่ย Chelsea Pitch Owner เนี่ยคัดค้านไม่อนุมัติ ท็อดด์ โบลี่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปสร้างที่อื่นครับ เพราะว่า เขาเป็นเจ้าของเชลซีแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เจ้าของสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นกลุ่มแฟนบอลเชลซีนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นสองเรื่องนะพรุ่งนี้ผมขอนะ เลิกเลิกเลยละประเด็นดราม่าเป็นดราม่า เอฟ ซี แล้วกู <laughs> อ่ะไปดูเรื่องริสเจมส์กันหน่อย นะครับมีรายงานจากอาร์สนะครับสื่อสเปนนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับไม่ได้สนใจเสริมทัพแค่มิดฟิลด์อย่างเดียวนะแต่มองแบ็คขวารายใหม่ด้วยนะครับหลังจากที่ฟอร์มของแดเนียลกาบาคาวเนี่ยตกไปเยอะแล้วก็ลูคัสบาสเกสเนี่ยเต็มที่สุดก็ตัวสำรองอะนะครับล่าสุดครับสนใจมาที่ริสเจม เนื่องจากสตาฟโค้ชของมาดริดเนี่ยให้คำชื่นชมเกี่ยวกับนักเตะคนนี้สูงมากแล้วก็มองว่าอายุเพิ่ง ยี่สิบสาม ปีใช้ได้ยาวแน่ อย่างไรก็ตามครับมาดริดรู้นะครับว่าเจองานหนักแน่ถ้าจะซื้อเพราะว่าเชลซีไม่ค่อยขายนักเตะสำคัญที่เหลือสัญญาเยอะๆแล้วก็ตอนนี้ริสเจมส์สัญญาโอ้โหต่อถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลย จะขายแค่แบบคนที่ไม่มีทางเลือกจริงๆเช่นอาซากุ๊กตัวตอนเหลือสัญญาหนึ่งปีอันนั้นพอขายได้แต่สัญญาเยอะๆอย่างเงี้ยเชลซีไม่ขายนะครับแถมต่อให้สัญญาหนึ่งปีก็ยังโขกค่าตัวมหาศาลนะอาซามหาศาลมากๆค่าตัวรวม add-on นี่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์แต่อาร์สพยายามจะบอกครับว่าทางเดียวที่จะลุ้นให้เชลซียอมขายริสเจมเนี่ยก็คือ กำลังโดนเพ่งเล็งเรื่อง Financial Fair Play ในประเทศอยู่อาจจะต้องเร่งขายนักเตะตัวหลักเพื่อเอาเงินกลับมา แล้วอาร์สก็บอกว่า ไคฮาเวสนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่มาดริดให้ความสนใจเคยสนตั้งแต่อยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นโดนโควิดก็เลยไม่เหลืองบซึ่งคาดว่าการเจอกันของเชลซีกับมาดริดในรอบแปดทีม ยู ซี แอล เนี่ยทีมบอร์ดบริหารมาดริดจะใช้โอกาสนี้ในการเจรจากับเชลซีแน่และมองว่าเชลซีอาจโดนบีบให้ขายริสเจมในที่สุดนะครับส่วนตัวผมมองว่า ริสเจมยังไงก็ไม่ย้ายครับในเวลาอันใกล้นะคือมันไม่ make sense อ่ะคือเพราะว่าเชลซีถ้าจะปล่อยมันปล่อยตัวอื่นไงคนที่มีข่าวอย่างพวกกัลลาเกอร์ลอฟตัสชีกซีเยกพูลิซิกพวกเนี้ยเออมันเป็นตัวพวกนั้นมากกว่านะครับริสเจมยังไงก็ไม่ขายอยู่เลยครับผมเลยมองว่า ด้วยสัญญาที่มันเหลือ ห้าหก ปีแบบเนี้ยเป็นไปได้ยากมากครับผมให้แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยอะถ้าเชลซีจะขายริสเจมในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าจะมีมุมก็ต้องเป็นในอนาคตอย่างเช่นอยู่กับเชลซีต่อจากนี้ผ่านไป สามสี่ ปีอายุเริ่มเข้าสู่วัย peak ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อยากหาความท้าทายครั้งใหม่เออถ้าในอนาคตไม่แน่แต่ณปัจจุบันผมว่าเชลซีไม่อยากขายและตัวริสเจมก็น่าจะอยากอยู่กับเชลซีต่อไปยาวๆด้วยนะครับอ่ะ ทีนี้ครับจากเรื่องของริสเจมนะครับมาดูกันที่ คริสเตียนฟอลคนนี้เป็นสายข่าวเยอรมันของ Sport Bild เป็นหัวหน้านักข่าวเลยนะครับ เอ่อถ้าเป็นรายงานทีมอื่นๆต้องกรองแต่ถ้าเป็นข่าวบาเยิร์นก็จัดว่าใช้ได้นะฮะคริสเตียนฟอลนะครับบอกว่า เป็นความจริงครับที่เชลซีใส่ชื่อยูเลียนนาเกลสมันเอาไว้ในตัวเลือกที่สนใจ แล้วก็ถ้าในอนาคตปลดแกรมพอตเตอร์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาจจะเอานาเกลสมันไปคุมทีมแทน แล้วก็เอเย่นของนาเกลสมันก็น่าจะมีความสัมพันธ์ดีกับเชลซีเพราะเป็นเอเย่นเจ้าเดียวกับตีโมแวร์เนอร์นะครับทำให้เชลซีมี contact อยู่แล้วด้วยนะครับอ่ะอันนี้คริสเตียนฟอลบอกฟอลยังออกมาปัดข่าวเมสันเมาส์กับบาเยิร์นด้วยครับบอกว่าที่โทมัสทูเคิลสนใจดึงเมาส์ไปร่วมทีมเนี่ย not true นะฮะไม่เป็นความจริงเพราะว่าตอนนี้ทูเคิลยังไม่ได้คิดเรื่องการเสริมทัพเลยจะเริ่มด้วยการศึกษาภาพรวมของทีมก่อนแล้วก็แดนกลางเนี่ยตอนนี้ล้นแบบนี้ยิ่งเสริมทัพเพิ่มได้ยากถ้าจะเปลี่ยนใจจริงๆในอนาคตก็ต้องขายบางคนออกไปก่อนเพราะฉะนั้น เขาปัดข่าวจากทาง The Times นะครับเรื่องเมสันเมาท์นะครับ The Times บอกว่าทูเคิลอยากได้เมสันเมาท์แต่คริสเตียนฟอลบอกว่าไม่จริง แล้วก็มีเรื่องไคฮาแวร์ตซ์ครับเขาบอกว่ามีการตกลงกันระหว่างโค้ชกับบอร์ดบริหารแล้วว่าตอนนี้บาเยิร์นไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับไคฮาแวร์ตซ์นะครับก็คงจะไม่ซื้อแน่ๆสำหรับดีลนี้ เกี่ยวกับเรื่องเมาท์เนี่ยต้องรอดูครับคริสเตียนฟอลอาจจะแม่นเรื่องบาเยิร์นก็จริงแต่ว่าก็เคยพลาดใหญ่ๆเหมือนกันนะอย่างเช่นตอนซาดิโอมาเน่บอกว่าไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจนะครับไปไปหาเรื่องค้านฟลอเรนเพลเทนเบิร์กของสกายสปอร์ตเยอรมนีด้วยสุดท้ายโดนด่ายับครับเพราะว่ามาเน่ไปบาเยิร์นจริงแต่เรื่องนาเกลสมันเนี่ยฟอลพูดตรงกับเพลเทนเบิร์กนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีอาจจะสนใจนาเกลสมันจริงๆก็ได้แต่มันคือ step ที่คุณต้องต้องชี้ชัดเกี่ยวกับอนาคตของแกรมพอตเตอร์ให้ได้ซะก่อนนะครับ ปิดท้ายกันที่ไคฮาแวร์ตซ์ครับไปให้สัมภาษณ์เปิดใจนะครับยาวมากนะครับกับทาง The Guardian นะครับซึ่งยาวจริงผมจะคัดประเด็นสำคัญสำคัญมาฝากแล้วกันนะครับซึ่ง ผมเอามาฝากสองเรื่องอันแรกคือการพูดถึงนักเตะใหม่ค่าตัวแพงและอีกอันคือโค้ชทูเคิลกับแกรมพอตเตอร์นะครับเอาเรื่องแรกก่อน ฮาแวร์ตซ์พูดถึงบรรดานักเตะใหม่ก็บอกว่าโหจริงๆตอนที่ทูเคิลโดนปลดเนี่ยผมตกใจมากเลยนะมันเกิดขึ้นเร็วแต่ผมก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะว่าผมเล่นฟุตบอลอาชีพมาหกปีเนี่ยเจอกับโค้ชมาเจ็ดคนแล้วที่เยอรมัน สี่ห้า คนได้แล้วก็ที่อังกฤษสามคนก็คือแลมพาร์ดทูเคิลพอตเตอร์ ตอนนี้สถานการณ์ในทีมเนี่ยมันมีการเซ็นนักเตะใหม่เข้ามาเป็นโหลเลยนะฮะเช่นเอนโซเฟร์นันเดสกับมีไฮโลมูดริกเนี่ยค่าตัวมหาศาลมากนะครับเซ็นมาค่าตัวแพงแต่ผมอยากจะบอกว่าคุณอย่าไปกดดันเขาขนาดนั้นสำหรับคนที่ค่าตัวแพงเนี่ยเพราะว่า พวกเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบซื้อมาปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นมูดริกเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่ซื้อมาปุ๊บจะเป็นแบบเนย์มาร์ทันทีเนี่ย มันก็ต้องการเวลาเหมือนกันเหมือนกับผมเนี่ยตอนย้ายมาผมก็ยังต้องใช้เวลาเลยนะครับอย่าไปกดดันมูดริกเขาเยอะเรื่องค่าตัวเนี่ยมันเป็นแรงกดดันจริงๆผมไม่รู้นะว่าเชลซีจ่ายค่าตัวผมไปเท่าไหร่แต่น่าจะเป็นสถิติสโมสรตอนนั้นแล้วมันก็ทำให้เกิดความกดดันทันทีตอนนั้นผมเพิ่งอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คนไม่นึกหรอกว่าผมอายุเท่าไหร่เห็นแค่ว่าพอผมค่าตัวแพงก็จะคาดหวังทันทีผมเลยค่อนข้างเข้าใจที่แบบนักเตะใหม่อย่างเอนโซอย่างมูดริกที่ค่าตัวแพงเนี่ย น่าจะเจอกับแรงกดดันอยู่เหมือนกันก็อยากให้แบบบรรดาสื่อนะครับเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยก็เป็นการปกป้องนะฮาแวร์ตซ์ออกมาปกป้องพวกนักเตะใหม่จริงๆอย่างเอนโซเนี่ยเหมือนจะปรับตัวได้ค่อนข้างดีมาถึงแล้วเล่นดีเลยแต่ว่าอย่างมีไฮโลมูดริกเนี่ย ผมว่าก็มาทรงๆเหมือนฮาแวร์ตซ์ตอนย้ายใหม่ๆเลยฮาแวร์ตซ์บอกเองครับว่าหกเดือนแรกตัวเขาเล่นแย่มาก นะครับแล้วมูดริกก็เพิ่งย้ายมาก็ต้องการเวลาในการปรับตัวจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกดดันมูดริกเยอะนะครับให้กำลังใจดีกว่านะครับอีกเรื่องหนึ่งคือฮาแวร์ตซ์พูดถึงทูเคิลกับพอตเตอร์นะครับบอกว่าทูเคิลเนี่ยโคตรละเอียดครับฮาแวร์ตซ์บอกว่าทูเคิลมอบไอเดียที่มันแบบแปลกใหม่กับเกี่ยวกับฟุตบอลให้ผมเยอะมากทูเคิลให้ความสำคัญกับทุก detail ทุกรายละเอียดสำคัญทุกเซนติเมตรบนพื้นที่ในสนามสำคัญว่าคุณต้องจับบอลยังไง control บอลยังไงคุณต้องส่งบอลจุดไหนและส่งด้วยเท้าไหนคุณต้องเคลื่อนที่ยังไงคุณต้องสร้างพื้นที่ให้เพื่อนยังไง ทูเคิลคือระดับ top สุดๆแล้วก็พาเราได้แชมป์ ยู ซี แอล ด้วยส่วนแกรมพอตเตอร์อันที่จริงเขาก็ดีมากเหมือนกันนะคือต่อให้โดนวิจารณ์เยอะแต่ผมบอกเลยว่าพอตเตอร์ก็ดีมากในห้องแต่งตัวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยคนที่คลุกคลีกับพอตเตอร์ทุกวันจริงๆถึงจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ไฮวัสให้สัมภาษณ์นะครับก็อ่ะนี่คือสิ่งที่นำมาฝากก็หวังว่าแฟนบอลจะได้เห็นมิติใหม่ๆเพิ่มเติมจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันด้วยนะครับเจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันนะครับมีส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทใน Shopee ด้วยนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับอยู่อยู่ที่ เขาใหญ่นะครับบรรยากาศสวยงามน่าไปเที่ยวจริงๆนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันนะฮะสวัสดีครับ บ๊ายบาย